ชาวนราธิวาสกว่า 300 ชื่นชมพันตำรวจเอกทวี สอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ที่ไม่ลืมชาวนรา พร้อมต้อนรับคณะรัฐมนตรีว่าการยุติธรรม ในโอกาสเยือนนราธิวาสครั้งแรก หลังรับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการยุติธรรม และว่าที่เลขา สบใบไม้ต่อเต่าร่วมคณะเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2566 บรรยากาศบริเวณท่าอากาศยานนราธิวาสบ้านทอน ตำบลโคกเคียน อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส ประชาชน จากจังหวัดนราธิวาสกว่า 300 คนต้อนรับพันตำรวจเอกทวี สอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม พร้อมกล่าวต้อนรับเป็นภาษามลายู สือลามัตตาตัง ยินดีต้อนรับ อีกทั้งยังมีเสียงชื่นชมที่ไม่เคยลืมชาวนราธิวาส ในโอกาสนี้มีคณะผู้ติดตามรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมประกอบด้วย นายกูเฮง ยาวอาหาร เลขานุการรัฐมนตรีว่าการยุติธรรม นายยุสิน จินตภากร ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงยุติธรรม นางพงษ์สวัสดิ์ นีลโยธิน ปลัดกระทรวงยุติธรรม นางสาวเอมอน เสียงใหญ่ ผู้ตรวจราชการกระทรวงยุติธรรม พลตำรวจตรีปิยวัฒน์ เฉลิมศรี รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 พันตำรวจโทวรรณพงษ์ คชรักษ์ อธิบดีกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน ว่าที่เลขาธิการ สบใบไม้ต่อเต่า นายเสกสรร สุขแสง ผู้ตรวจการราชการกระทรวงยุติธรรมรักษาราชการแทนอธิบดีกรมบังคับคดี นายเกิดโชค เกษมวงศ์จิต รองอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ นายเฉลิมชัย บัวจันอัด หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมบังคับคดี นายธวัช เอียดพิมพ์ ผู้บัญชาการเรือนจำกลางสงขลา ประธานเขต 9 แทนอธิบดีกรมราชทัณฑ์ นายรัชพล ปลกูล ผู้เชี่ยวชาญด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 9 แทนเลขาธิการ ปปส. นายจิรพันธ์ มาชาวป่า นักนิติวิทยาศาสตร์ ปฏิบัติการนิติวิทยาศาสตร์จังหวัดชายแดนใต้ สนวแทนผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ร่วมเดินทางลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาส จากนั้น รมว.ยุติธรรม ได้นำคณะเดินทางไปมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหาย ในคดีอาญากรณีโกดังพลุระเบิดอำเภอมูโนะ จังหวัดนราธิวาส ภายใต้กิจกร รมคุ้มครองคนคุ้มครองสิทธิเพื่อสร้างวิถีชีวิตแห่งความเป็นธรรมจำนวน 346 ราย รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 2,241,888 บาท นอกจากนี้ยังมีข้าราชการในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมถึงจาก สบใบไม้ต่อเต่า ร่วมให้การต้อนรับคณะรัฐมนตรีว่าการยุติธรรม และพันตำรวจโทวรรณพงษ์ คชรักษ์ อธิบดีกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน ว่าที่เลขาธิการ สบใบไม้ต่อเต่า ในฐานะเยือนพื้นที่เป็นครั้งแรก ประพันธ์ ฤทธิวงศ์ บรรณาธิการเดลิมิเรอร์ ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ สื่อยุคใหม่ สะท้อนความจริงส่องทุกมุมมองสู่ชายแดนใต้ รายงาน